สถาบันการอาชีวศึกษาภาคเหนือ สาม ร่วมกับสมาคมครุศาสตร์แห่งประเทศไทย จัดประชุมวิชาการเทคโนโลยีนวัตกรรมและอาชีวศึกษาระดับชาติครั้งที่ หนึ่ง ในหัวข้อ การพัฒนาเทคโนโลยีสร้างสรรค์นวัตกรรม และการจัดการเรียนการสอนด้วยกระบวนการวิจัย เพื่อเพิ่มขีดความสามารถด้านอาชีวศึกษาอย่างยั่งยืน ณ หอประชุมวิทยาลัยพณิชยการบึงพระพิษณุโลก โดย ดร.สงวน หอกคำ ผู้อำนวยการสถาบันการอาชีวศึกษาภาคเหนือ สาม เป็นประธานในพิธีเปิด และมอบรางวัลผลงานดีเด่นให้กับผู้ที่ได้รับรางวัล ซึ่งได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.พนาฤทธิ์เศรษฐกุล ประธานสมาคมครุศาสตร์แห่งประเทศไทย บรรยายพิเศษหัวข้อ การพัฒนานวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ ด้วยกระบวนการวิจัยเป็นฐานเพื่อการแข่งขันและความยั่งยืนขององค์ความรู้ และดร.ชัยโรจน์ นพเฉลิมโรจน์ ผู้เชี่ยวชาญด้านนวัตกรรม ผู้เขียนหนังสือเรื่อง คิดอย่างไรให้ได้นวัตกรรม บรรยายพิเศษหัวข้อ การเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันด้านเทคโนโลยีอาชีวศึกษา เพื่อก้าวสู่ระดับสากล โดยกิจกรรมในงานเปิดโอกาสให้นักศึกษาระดับปริญญาตรี สายเทคโนโลยีหรือสายปฏิบัติการ และบุคลากรทางการศึกษา ได้นำเสนอผลงานวิจัยในรูปแบบบรรยายและโปสเตอร์ และได้เชิญผู้ทรงคุณวุฒิจากสถาบันต่างๆ มาเป็นกรรมการตัดสินผลงานวิจัย ณัฐวดี พ่วงหงษ์ รายงาน